สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Nissan almera ปี สองพันสิบสองจุดสองพันสิบสาม อ่าตัวนี้เป็นตัว E ก็ได้ Airbag ลูกหนึ่ง ก็เป็นรถทรงซีดานสี่ประตู รถสวยครับคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลย รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีคว่ำไม่มีคือรถเดิมๆอะครับเดิมๆโรงงานเลยคือสียังเดิมๆรอบตัวรถบางๆมีอย่างมากก็เคยปัดขัดสีเพราะว่ารถสีขาวก็ค่อนข้างจะมีคราบขี้ไคลอยู่ ก็จะเหลืองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็คันนี้ผมก็ขัดสีแล้วก็สวยอยู่ รถคือเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปใช้อย่างเดียว รถก็เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพก็เดิมแน่นอนครับเป็นรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เล่มพร้อมมือเดียว ภายนอกบางๆครับ บางๆเดิมๆบางๆ ก็รอบนอกเดิม คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปใช้ได้เลย ยางเยิงก็ดีครับ ก็ โอเคเลย ภายนงภายในก็สะอาดสะอ้านแล้วครับผมดูดฝุ่นแล้วเรียบร้อย ดูดฝุ่นทำความสะอาดก็โอเคแล้ว อ่าก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะได้เกียร์ออโต้ก็ได้แอร์แบ็กลูกหนึ่งคนขับ เนาะตัว E ก็จะประมาณนี้ อ่าลูกค้าก็ตกแต่งมานิดหน่อยอย่างเช่น ติดพวก Kevlar สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆก็เพื่อความสวยงามนิดๆหน่อยๆ ก็ถึงเก๊ๆของใส่ของได้เยอะหน่อย ก็หลังคาก็สะอาดสะอ้านไม่สูบบุหรี่นะครับ เบาะสวยทุกตัวรับประกันว่าสวยทุกตัวไม่มีขาดไม่มียุ่ย นะโอเคส่วนข้างหลังก็ สะอาดครับ คันนี้สะอาดไม่ถึงกับซักฟอกเพราะว่าลูกค้าก็ค่อนข้างดูแลดีอยู่ อันนี้ก็เป็นรถผู้ชายแต่ก็สภาพถือว่าโอเคเลยแหละ เขาเคยติดเครื่องเสียงมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เจาะไม่ได้อะไร เนาะสภาพดีเลย คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรเนาะ หนึ่งจุดสอง ลิตรก็ประหยัดอยู่แล้วครับ วิ่ง สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตร ประหยัดมากเป็นเครื่องสามสูบ ภายนงภายใน ก็เป็นแอร์แบ็ก สวยๆครับ ได้กระจกไฟฟ้าสีบาน ก็ ปรับกระจกมองข้างได้เป็น ทีเด็ดของ เจ้า Nissan Almera ก็คือ auto start มันจะทำงานตอนที่ เราเนี่ย หยุดจอดไฟแดงหรือว่าเหยียบเบรกนานๆมันจะดับ แล้วก็พอเราปล่อยเบรกมันก็จะสตาร์ทเองของมัน ก็ช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แต่ว่าหากเราไม่ต้องการให้มันดับก็กดปุ่มหลังจากสตาร์ทแล้ว มันก็จะไม่ดับเวลาเราเบรกติดไฟแดงหรือว่ารถติดนานๆอะไรประมาณนี้ ก็ ภายในห้องเครื่องมาชมด้วยก็น็อตเดิมๆครับ เดิมๆไม่เคยแกะแน่นอนฝาลงฝาแท้โรงงานโลโก้นิสงนิสสันอยู่ เพจสติกเกอร์อยู่ครบ เดิมครับซีลเดิมๆนี่ครับเดิมๆน็อตเดิมๆไม่ขยับเบ้าโช้คเดิมๆ เครื่องก็เป็นเครื่องสามสูบ เนาะ แบตลูกค้าก็ใส่ลูกใหญ่จริงๆมันแบตของมันก็จะลูกเล็กๆประมาณสี่สิบห้าแอมป์ตัวนี้ก็จะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบห้า แอมป์ โอเคเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ ส่วนภาษีก็ปีหน้าเลยครับ ปีหน้ามีนากุมภาหกสี่ กุมภาหกสี่ก็ปีหน้า รถเดิมๆอ่าประกันประกันภัยก็ไม่มีครับเป็นต่อพรบธรรมดา เนาะ เดี๋ยวผมดูพาดูเรื่องไมค์ อ่าเครื่องยนต์ ไมค์ก็อยู่วิ่งอยู่แสนเจ็ดครับมือเดียว เนาะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับติดง่ายประหยัดรุ่นนี้โคคาเป็นรถรุ่นประหยัดมาก ส่วนราคาไม่แพงครับ คันนี้ราคาเนี่ยผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเนาะ ก็โอเคดูเบ้าโช้คอะไรเดิมๆ น้ำมันไม่ไอ เนาะ น้ำมันไม่ดันไม่ไอ ก็เครื่องแน่นครับแน่นดี น้ำครับขี่มาสักพักแล้วล่ะครับขี่มาถ่ายรูป น้ำไม่มีดันเนาะเครื่องยังเครื่องยนต์ยังดีใช้ได้อีกเป็นสิบยี่สิบปีสบาย เราก็การดูแลรักษาไม่ยากเลยถ้าเราไม่เข้าศูนย์ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ หมื่นโล เนาะน้ำมันเกียร์ก็ เปลี่ยนตามคู่มือข้อมือก็มีครบนะครับ โอเคเบื้องต้นอยู่ประมาณนี้ครับเครื่องดีน้ำไม่ดัน ก็วิ่งทางไกลได้สบาย รอบนอกก็โอเคเดี๋ยวผมพาลองขับครับ โอเคครับภายในรถ แอร์เย็นแอร์หนาวแน่นอนครับแอร์เย็นทุกคันรถรถรถที่อยู่กับผมเนี่ยจะเป็นรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์แอร์ต้องเย็นช่วงล่างดีขับดีเครื่องไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ พวกอุปกรณ์ที่มันมากับรถก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็เป็น อ่า auto start เวลาเราวิ่งไปเนี่ย ติดไฟแดงเบรกปุ๊บมันจะดับทันที แล้วมันก็พอเราถอนคันถอนเบรกปุ๊บมันก็จะสตาร์ทแต่ว่าหากเราไม่ต้องการแล้วก็ หลังจากสตาร์ทแล้วก็กดปุ่มปุ๊บมันก็จะไม่ทำงาน เนาะเบื้องต้นของ Almera จะมีประมาณนี้ ก็ ใครกำลังมองหาอยู่ก็ สอบถามกันได้เนาะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า หรือมาดูรถลองขับได้ครับ ที่ผมก่อนซื้อลองขับได้ก็อยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวผมพาลองขับครับ test ดูว่า อัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง ช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง อันไหนที่ ลูกค้าพบว่า โอเคอยากให้ผมแก้ให้ก็ได้ ลูกค้าแจ้งมาครับ แก้ให้จัดการให้ ตัวไหนไม่ดีตัวนั้นดีตัวนั้นไม่ดีทำให้ได้ไหมได้ครับได้ของผมกำไรนิดๆเล็กๆน้อยๆผมก็เอาแล้วครับผม ได้สี่ห้าพันไม่ถึงหมื่นผมก็เอา ก็ ถือว่า ผมได้กินยาวๆได้ได้ได้รถได้ลูกค้าเนาะได้รู้จักกัน เหมือนญาติพี่น้องเนาะ ยังไงก็ สอบถามกันได้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็ run ดีครับเปลี่ยนนิ่มเกียร์ไม่มีปัญหาครับ อ่านิสสัน จะไม่ค่อยเจอปัญหานอกจากจะเอาไปแต่งซิ่ง เนาะเกียร์จะเปราะหน่อย แต่ว่าหากใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปก็โอเค ไม่มีปัญหาครับประหยัดอยู่แล้ว เราวิ่งใช้งานในส่วนของข้ามจังหวัด เดินทางไกลบ้างคันนี้ผมรับประกันเลยว่าได้ครับโอเคเลยแหละ เครื่องเกียร์หายห่วงครับคันนี้เครื่องเครื่องดีเลยแหละ ระบบไฟฟงไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับใช้ได้ทั้งสี่บานไม่มีปัญหาเลย โอเคครับอัตราเร่งดีอยู่ ก็เท่ากับเครื่องสามสูบเนาะเครื่องก็ไม่ไม่ถึงร้อยแรงม้า ก็จะขี่เน้นความประหยัด เน้นความคล่องตัวใช้ในเมืองอะไรประมาณนี้ก็โอเคครับ เนาะเบื้องต้นก็ประมาณนี้มันจะมืดแล้ว <laughs> ผมก็เลย ไม่ได้วิ่งระยะทางไกลยาวเท่าไหร่แต่ว่า รถคันนี้ผ่านแน่นอนดีแน่นอนครับ ยังไงก็สอบถามมาได้เนาะราคาก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็โทรมาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง เนาะ โทรมานะครับขอบคุณครับ